วันนี้อิงโก้รับหน้าที่เป็นคนขับรถพาพวกเรามาเที่ยวตัวเมือง Kiel เมืองท่าริมทะเลเหนือที่น่าอยู่สุดๆ อากาศดี ฟ้าใส รถไม่เยอะเท่าเมืองใหญ่ แต่มีเสน่ห์แบบบ้านยุโรปที่ไม่เร่งรีบ พวกเราก็นั่งกันชิลๆในรถ พร้อมลุยทริปกิน เดินช้อปปิ้งกันทั้งวัน เริ่มขับเข้ามาในเมืองได้แป๊บเดียว ตึกสองข้างทางนี่คือสวยเกินหน้าเกินตากันไปหมดครับ แต่ละหลังหน้าต่างเยอะเป็นเอกลักษณ์ เหมือนตั้งใจโชว์ลายสถาปัตย์แบบเยอรมันเหนือ สีอาคารก็โทนอบอุ่นมีทั้งอิฐแดง ครีม เหลืองอ่อน ดูแล้วสบายตาไปหมด ด้านล่างตึกก็มีทั้งร้านดอกไม้ ร้านคาเฟ่ ร้านจักรยาน ที่นี่เขาขับจักรยานกันเยอะมาก จนบางทีก็แอบสงสัยว่าคนเยอรมันนี่ขาแข็งกว่าพวกเราไหมนะ เพราะเวลาไปไหนทีปั่นกันแบบไม่เหนื่อยเลย อิงโก้ขับไปเรื่อยๆ แบบนิ่งๆ สงบสงบสไตล์คนเยอรมัน ส่วนปูกับพวกเรานั่งข้างหลังก็ทำตัวเป็นผู้ชมในรถไป เลยมองวิวเพลินจนลืมไปว่าเรากำลังหาที่จอดรถ ซึ่งเป็นภารกิจที่โหดที่สุดของวันนี้ พอเริ่มเข้าเขตช้อปปิ้ง ถนนจะกว้างขึ้นหน่อย แต่คนก็เยอะขึ้น ร้านค้าก็เริ่มหลากหลายขึ้น เห็นร้าน bubble tea ด้วยนะครับ แอบตลกเหมือนกัน มาเยอรมัน แต่สุดท้ายก็ต้องมีชานมไข่มุกอยู่ดี เป็นของสากลไปแล้วจริงๆ ซึ่งก็เข้าทางพีทเลยนะครับ ร้านรองเท้า ร้านขายของขวัญคาเฟ่ ร้านอาหาร นานาชาติ มีครบ ยิ่งขับยิ่งรู้สึกว่าถ้าลงจากรถได้เมื่อไหร่ ปู่ต้องได้ลองร้านอะไรสักอย่างแน่นอน เพราะหน้าร้านเขาจัดของกันน่ารักมากๆเลย ชวนเข้าในร้านแบบไม่ต้องคิดเลย จากนั้นเราก็ขับผ่านโซนที่มีต้นไม้ใหญ่สองข้างทาง ลมพัด ใบไม้ไหวตลอดทาง ทำให้บรรยากาศดูดีแบบพอดีพอดี ไม่ต้องแต่งเติมอะไรมาก เมือง Kiel เป็นแบบนี้แหละครับ เรียบง่าย แต่ดูดี แล้วเราก็เลี้ยวไปเจอร้านดังแห่งเมืองนี้ Hugo Harman ร้านเครื่องเขียนอุปกรณ์ศิลปะ และของใช้สำหรับเด็กนักเรียน ในเมือง Kiel เนี่ยก็จะมีมหาลัยชื่อดังชื่อว่ามหาวิทยาลัย Kiel นะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่พีทกำลังศึกษา Student College อยู่นะครับ คน Kiel เขามาซื้อกันแทบทุกบ้าน ป้ายสีฟ้าเข้มใหญ่ๆ เห็นมาแต่ไกลเลย เด็กๆ นี่คือเดินออกมาพร้อมถุงเต็มไม้เต็มมือ เห็นแล้วก็อยากแวะเหมือนกันนะครับ แต่ภารกิจหลักคือที่จอดรถยังไม่เสร็จครับ และตอนนี้เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก เพราะที่เห็นว่างๆก็ไม่ว่าง ที่ดูเหมือนจะจอดได้ ก็เขียนภาษาเยอรมันกำกับไว้เต็มไปหมด อ่านไม่ออกเลย เอาเป็นว่าอิงโก้เข้าใจดีที่สุด จอดได้ตรงไหน เขาจะรู้เอง แม่เจ้า ผ่านร้านอาหารอีกแล้ว ร้านหนึ่งเป็นร้านเนื้อแบบเยอรมันแท้ๆ ข้างๆ ก็เป็นร้านขนมปัง กลิ่นหอมออกมานอกหน้าต่าง จนอยากลงไปซื้อเลยครับ บางคนก็ถือขนมปังเดินผ่านรถไป เห็นแล้วยิ่งหิว อิงโก้ก็ใจดีครับ ขับช้าๆ ให้พวกเรามองสองข้างทางกันเต็มที่ เผื่อเลือกปลายทางว่าถ้าหาที่จอดรถได้ เราจะลงตรงไหนดี บรรยากาศเหมือนทัวร์ส่วนตัวเลยครับ ขับผ่านโซนร้านอาหารเสร็จแล้วก็เลี้ยวเข้ามาในลานกว้างๆ มีป้ายแท็กซี่ตั้งอยู่ กับป้ายห้ามจอดที่อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจ เยอรมันนี่ขึ้นชื่อเรื่องกฎระเบียบอยู่แล้ว ป้ายเยอะกว่าคนเดินอีก แต่ความสนุกคือตรงนี้คนคึกคักมาก ร้านเนื้อ ร้านเบเกอรี่ ร้านขายของกินแบบท้องถิ่น คนเดินเข้าเดินออกทั้งวัน เห็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่เดินกันไปมา แบบเป็นระเบียบไม่เบียดกันเลยแหละ ใช่ครับ ภารกิจของเราหาที่จอดรถยังคงเดินหน้าต่อไป แต่ด้วยบรรยากาศเมืองนี้ที่มันสบายตา สบายใจ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ากำลังลำบากอะไร เหมือนขับรถชมเมืองแบบฟรีๆไปด้วย ตอนนี้ก็ยังขับวนอยู่ ใครที่เคยมาอยู่ยุโรปจะรู้ว่าหาเจอนี่เหมือนถูกหวยเล็กๆจริงๆ คือดีใจแบบออกนอกหน้าได้เลยครับ แต่ไม่เป็นไร ถึงจะยังจอดไม่ได้ แต่เราก็ได้เห็น Kiel ในมุมกว้าง ได้เห็นร้าน ได้เห็นชีวิตคน วิถีชีวิตคนเมืองแบบเต็มๆ เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งของการเที่ยวต่างประเทศ คือบางทีไม่ต้องรีบ แค่นั่งในรถ แล้วดูเมืองก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าที่จอดรถโผล่มาเมื่อไหร่ เราจะลงไปเดินต่อ พาไปช็อป ไปกิน ไปเดินเล่นให้เต็มที่ แต่ตอนนี้เพลินกับการนั่งรถชมเมือง Kiel กันต่อนะครับ ตอนนี้เราคิดว่าเราน่าจะไปร้านอาหารจีนกันนะครับ ที่เป็นพวกเหมือนราเมง ตามเราต่อไปนะครับ
Day and night and moment, keeping me in the moment. I that you hadn't known it. Why don't you say so? Didn't even notice, no punches that to roll with. You got to keep me focused. You wanna say so? Day and night.